สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรๆนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถแมคโครของตาต้ากันหน่อยครับ นี่ ใหม่แกะกล่องทั้ง3คันครับ รถแมคโครของ ตาต้าน้อย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ส่วนตัวของผมเองนี่ซื้อแต่รถมือสองครับ ผมซื้อมือสองมาก็หลายคันนะ แต่ลูกชายนี่ ถือว่าโชคดีนะครับ ได้มีแต่คันใหม่ๆเลยมีแต่แกะกล่องเลยอ่ะ ไหนไปเอากล่องมาดูสิ กล่องอยู่ไหน กล่องของคันล่าสุด เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า แต่ละคันเนี่ยเป็นของใครบ้าง นี่กล่องใหม่ล่าสุดครับตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดมาเมื่อคืนครับ ถอยมาใหม่ๆเลย ยี่ห้ออะไรเนี่ย Super Power เดี๋ยว จะอธิบายให้ฟัง
หนูจะเอาถุง
คันนี้นะครับ คันนี้เป็นของคุณแม่เขาครับ นี่คุณแม่เขาถอยเกะกล่องมาให้คันนี้ครับ คันใหญ่เลยครับตัวนี้
มันยังไม่ใส่ถ่าน
ตัวนี้จะสวิงได้ครับ ตัวนี้จะสวิงได้ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เนี่ย บุ้งกีเป็นเหล็กครับตัวนี้
มันยังไม่ใส่ถ่าน
อันนี้แม่เขาซื้อมาไว้ให้ เนื่องในวันเกิดนะครับ วันเกิด อันนี้ นี่ตัวใหญ่สุดนะ ตัวนี้ใหญ่สุด
ตอนนี้
ยี่ห้ออะไรเหมือนคล้ายๆแคทเลยอ่ะ คล้ายๆแคทเลยครับ คล้ายๆแคท แคทเตอร์ไพเลอร์
พ่ออันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้บักหลา
โอ้บุ้งกีไหม บุ้งกีใหญ่ครับ
ใช้ฟันได้ไหม
1 2 3 4 5 กี 5ฟันตัวนี้
ไม่ล่ะ
สวยงามมากครับ ตัวนี้สวยงามครับ เดี๋ยวให้ดูครับ
พ่อ
โอ้โหดู
มันต้องใส่ถ่าน
สวยงามมากเลยตัวนี้
พ่อจ๋ามันต้องใส่ถ่าน
เหมือนแคทเลยอะ ทรงคล้ายๆกันเลยดูสติกเกอร์คล้ายๆแคทเตอร์ไพเลอร์ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อรีวิวก่อน พอรีวิวให้ FC ดูก่อน ตัวนี้เป็นตัวใหญ่กว่าเขาครับ ก็จะมีอยู่3คันนะครับ แกะกล่องล้วนๆเลยครับ อ่ะอันนี้ดูจบแล้ว เดี๋ยวให้ดูคันต่อไปครับ คันต่อไปคันนี้รุ่นกลางคันนี้รุ่นกลางครับ คันนี้เพิ่งได้มาเมื่อคืนนะครับคันนี้ได้มาเมื่อคืน ขอบคุณไปทาง คุณเท่าแก่เฮียอยู่ชัยภูมิครับ คันนี้เฮียอยู่ชัยภูมิซื้อมาให้ครับ เมื่อวานเราพาแกไปดูแมคโคร แกก็เลย ซื้อรถแมคโครมาให้ตาต้านะครับ ขอบคุณขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับรถแมคโครคันนี้ คันนี้ก็จะเดินได้ครับเดินได้บังคับตอนนี้ผมกำลังใส่แบตอยู่ กำลังชาร์จแบตอยู่คันนี้คล้ายๆเจ้าส้มลายเลย
แบบยาว
<laughs> นี่ไงลูกไอ้ส้มลายเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ๆอันนี้ใหญ่ๆเลย
อันนี้ส้มลายเห็นไหมมีลายเหมือนส้มลายเลยเนี่ย
มันชอบไม้มันมีเก่าด้วย
มีเทปเหมือนส้มลายเลยอ่ะโอ้ แจ๋ว รุ่นนี้นี่จะเป็นคล้ายๆรุ่นไหนวะ
กินขนมไหม
ไม่ค่อยเหมือนใครเลยเนี่ย โอ้
กิน
ดูอาร์มดูบุ้งกี
กินดอก
โอ้อันนี้ผมบอกรุ่นไม่ถูกเลยนะ แต่บุ้งกี คล้ายๆบุ้งกีของไอ้นี่ครับเนี่ย โค้งๆแบบเนี้ย เอ๊ะขายบุ้งกีตัวไหนฮะ เดี๋ยว โค้งแบบนี้คล้ายบุ้งกีดูซาน เออ ใช่ เนี่ย
แม่ดูนะคนชี้
ขายบุ้งกีดูซานครับ
แม่ดู คนชี้
เหมือนบุ้งกีดูซานเลย โอ้ดีใจโอ้ตัวนี้มีราวข้างๆด้วยเห็นไหม มีราวข้างครับ
อันนี้
โอ้สายไฮดรอลิก เฮ้ยสายไฮดรอลิกต้องเสียบเข้าตรงนี้ดิ เขาลืมเสียบให้หรือเปล่าเนี่ย เอา สำหรับตัวนี้ก็มีใบดันนะครับ ตัวนี้มีใบดันครับ แล้วพอถอยก่อน เดี๋ยวรีวิวอีกคันนึงครับ คันสุดท้ายไหนถอยก่อนถอยก่อนละถอยก่อนนะถอยก่อน คันนี้คันสุดท้ายเฮ้ยคันนี้มันเหมือนกันกับคันใหญ่นี่หว่าเนี่ย บุกี้เป็นเหล็กนะไปดูนะเนี่ย บุกี้เป็นเหล็กครับ เดี๋ยวให้ดูเลยครับ นี่จอดโชว์เรียงกันเลย
อันนี้แม่
คันนี้จะคล้ายๆ
พ่อ พ่อจ๋า
คันนี้จะคล้ายๆรุ่นไหนเนี่ย
พ่อ แม่ลูก
อันนี้ของอาเต้ย นี่ของอาเต้ยครับอาเต้ยเต้ยอยู่เกาหลีเป็นน้องชายผมเองครับนี่ของน้องเต้ย ซื้อส่งมาให้หลานนะครับเนื่องในวันเกิดนะครับ ตัวนี้
ว้าว
น้องเต้ยซื้อมา สั่งตรงมาจากเกาหลีครับ
เพราะมันมีเน็ตเลยเพราะมันมีเน็ตเลยพ่อ
นี่เป็นเหล็กเมื่อกี้นี่เป็นเหล็ก ตัวนี้จะคล้ายเดี๋ยวหัวเก๋งจะคล้าย หัวเก๋งจะคล้ายของ รุ่นไหนวะ
เพราะมันมีเน็ตเลยอ่ะ
บอกไม่ถูกเลยอะแต่สติกเกอร์ก็คล้ายๆของแคทเลยสติกเกอร์ตัวเนี้ย ตัด slope เหมือนแคทเลย คล้ายๆกัน
พ่อจ๋านี่มีคำเตือนด้วย
ตูดมันก็
พ่อ
ถ้า
ตรงนี้มีคำเตือนด้วย
ครับ แจ๋วเลยครับ 3 คันเลยเดี๋ยวเรียงให้ดูเลยครับ แต่ละคัน
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกเลย นี่เห็นไหม
อันนี้พ่อตีน
โอ้
พ่อตีนแม่เอ๋บักหลา
เรียงกันเลยครับ3 คันครับ บังคับได้ทุกคันครับ
โอ้แม่โค ไม่ใช่ปลาดาวโค
ปลาชอบคันไหน คันไหน
เอ้ย
ชอบคันไหน
พ่อ พี่ชอบเอาตรงนี้ ไม่ แต่ตาก็
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็
เอาด้วยกันก็ได้
ตื่นแต่เช้ามาก็รีวิวแมคโครให้ตาต้าดู เมื่อคืนผมนอนในรถตู้นะครับนอนในรถนี้เลย พอดีเมื่อคืนมาถึงดึกครับก็เลย ไม่อยากรบกวน คนในบ้าน ผมก็เลยนอนในรถ วัยรุ่นกัมพูชาก็นอนอยู่ในนั่นแหละ ยังไม่ตื่นนะ ได้เบาะนอนสบายครับนอนโอ้โห หลับสบายเลย ดูครับ วันนี้มาแต่เช้าเลย ฝน เดี๋ยวผมอาบน้ำอาบอะไรเสร็จจะออกไปหาทีมงานอยู่ซื้อกับข้าวไปส่ง ช่วงนี้สงสัยต้องนอนกินข้าวลิงก่อนแล้วทีมงาน โอ้ลำบากเลยทีนี้ ทางยิ่งจะน่วมยิ่งเจอพายุอีกลำบากเลย ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผม สวัสดีครับ